สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฟื่องฟ้าช่อใหม่หัวใจน้ำเงินเหลืองกับพวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนนะคะ
เฟื่องฟ้าช่อใหม่หัวใจน้ำเงินเหลือง
เดี๋ยววันนี้เป็น อี พี ที่ สามแล้วกับสภา
สาม
School Life นะคะ
ค่ะน้องๆบางคนนะคะ อาจจะมีคำถามว่า
การใช้ชีวิตในโรงเรียนเนี่ยมีความยากง่ายแค่ไหนกันนะ
ค่ะ วันนี้พวกพี่ก็จะพาไปดูนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการใช้ชีวิตในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างแรกนะคะ เมื่อน้องๆเข้าโรงเรียนมาแล้วเนี่ย น้องๆจะต้องทำการสแกนบัตรประจำตัวนักเรียนที่เครื่องสแกนนะคะ จากนั้นน้องๆจะต้องวัดอุณหภูมิร่างกายค่ะที่เครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เมื่อวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ยน้องๆจะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ก็ไปพบกับ fact ที่หนึ่งของเรากันเลย fact ข้อที่หนึ่งของเราก็คือ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเนี่ยมีทางเข้าทั้งหมด สอง ทางด้วยกันได้แก่ ประตูแรกนะคะคือ ประตูฝั่งตลาดใหม่ค่ะ และประตูที่สองคือประตูฝั่งชนเกษมนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ โดยประตูหลักประตูใหญ่เลยนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งถนนตลาดใหม่ค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันที่ fact ข้อที่สองของเรากันเลย fact ข้อที่สองของเราก็คือบัตรนักเรียนของเราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมาก นอกจากจะยังเอาไปสามารถที่จะยืมหนังสือในห้องสมุดได้แล้ว ยังสามารถที่จะแลกบัตรเข้าไปใช้ในห้องดิจิตอลได้อีก ไม่ใช่แค่นั้น เรายังสามารถที่จะสแกนการเข้าออกของโรงเรียนเราได้อีกด้วย
โอ้เจ๋งมากๆเลยนะคะ สำหรับ fact ข้อที่สามนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ทันสมัยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ การสแกนบัตรเข้าออกของน้องๆ หรือว่าจะเป็นคะแนนความประพฤติเนี่ย เราก็จะแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน M Student ค่ะ
Fact ข้อที่สี่นะคะ โรงเรียนเราจะมีเพลงมาร์ชขึ้นในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบ นาที แปลว่าน้องๆทุกคนเนี่ยต้องมาเข้าแถวพร้อมกันที่บริเวณลานโดมแล้วค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้โรงเรียนเรางดการเข้าแถวไปก่อนค่ะ
มาต่อกันที่ fact ข้อที่ห้านะคะ ในการรับประทานอาหารกลางวันเนี่ย น้องๆจะต้องมีสิ่งนี้เลยค่ะ นี่ค่ะบัตรอาหารนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็คือแบบว่าขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดไปเนี่ย
จริงค่ะ
หัวใจขอสารภาพเลยนะคะว่าจะเป็นจะตายกันเลยนะคะ
ไปต่อกันที่ fact ข้อที่หกของเรากันเลย ในส่วนของเรื่องราคาอาหารนั้น เป็นราคาเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้น นอกจากราคาจะถูกแล้ว ยังรสชาติดีมากๆอีกด้วย
เรียกได้ว่าอาหารอร่อยและราคายังย่อมเยาอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
Fact ข้อเจ็ด เวลาที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ เราต้องเอาจานของเราเนี่ยไปเก็บที่ห้องเก็บจาน แล้วเราจะได้บัตรอาหารที่เราใช้ไปตอนแรกเนี่ยคืนมาค่ะ เรียกได้ว่าใช้จานไปแลกกับบัตรค่ะ
Fact ข้อที่แปดนะคะ เวลาพักกลางวันของนักเรียนชั้นมต้นและมปลายเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เพราะนักเรียนมต้นเนี่ยจะพักตอนคาบที่สี่
ใช่ค่ะ
และนักเรียนชั้นมปลายเนี่ยจะพักตอนคาบที่ห้านะคะ
ข้อต่อไปก็คือ fact ข้อที่เก้าของเรานั่นเอง โดยเวลาที่คุณครูเนี่ยปล่อยเราออกจากห้องเรียนแล้ว ในบางครั้งอาจจะยังไม่ถึงเวลาเลิกเรียนเนี่ยทำให้แถวการออกจากโรงเรียนหน้าโรงเรียนของเราเนี่ยยาวมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะต้องออกตอนสี่โมงตรงเท่านั้น ถ้าก่อนเวลาเนี่ยลุงยามลุงยามเนี่ยจะไม่ปล่อยออกเลยนะคะ
และข้อสุดท้าย fact ข้อที่สิบ น้องๆ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องสแกนบัตรออกนอกโรงเรียนกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะถ้าน้องๆไม่อยากโดนหักคะแนนเนี่ยก็จะต้องสแกนบัตรเข้าแล้วก็ออกด้วยนะคะ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ สิบ fact ของเรา และถ้าน้องๆ อยากรู้ว่า fact อะมันมีมากกว่านี้ไหม น้องๆ เนี่ยก็ต้องมาใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้ดูนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกพี่ๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา ไอ จี ของสภาของเรานะคะ เอส อาร์ พี ดอท เอส ซี ค่ะ และอย่าลืม YouTube นะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย